สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ โอ้อะไรวะปืดปืดปืดได้เนี่ย
ลูกกิ้ง
ฮะ อ๋อที่เขาเรียกว่าที่
ที่ผัดพิซซ่า
ถ้าพิซซ่ามันจะเป็นล้ออย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
โอ้น่ากินมากเลยนะครับ
ผมอบ
เขาเรียกอะไรยืดๆเนี่ย
ชีส
ชีสเป็นชีส ชีสเป็นชีสเลยนะครับ สับปะรดเป็นสับปะรด
อือฮึ
อะไรนั่นอะไรเนี่ย โอ้โห
ตัวนี้ผักโขมอบชีส
อันนี้ใบอะไรเนี่ยเหมือนพริกไทยเนี่ย
ออริกาโน่ นี่
อันนี้อะไร
ผักโขมค่ะ
โอ้หิวข้าวเด้อู้ย
อบชีส
ยืดขนาดเนาะ
ยืดยืดยืดไหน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  รีวิวให้หน่อยสิคุณกิ
อันนี้ผักโขมเนาะ
yes
อันนี้ผักโขมนะครับเดี๋ยวจะลองชิมหน่อยนะครับผม
นะ เป็นไง ไม่ค่อยเข้มข้นใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้ผัด
ไม่เหมือนสตางค์ทำเนาะ
เธอทางทำอร่อยกว่าแม่ <laughs> อัน
คนละรสชาติครับ
นี้แม่ทำแบบมักง่ายแม่เอา
สตางค์เขาจะทำแบบมันๆแบบ
ผัดคลุกเครื่องก่อนอันนี้แม่ไม่ได้คลุกเครื่องนะคะ
แล้วก็โอ้ย
ชีสชีสชีส พิซซ่าเหรอคะ มานะคะอย่าลืมนะคะ
พี่ยามไม่ใส่ช้อนเนาะ
ใครยังไม่ ผัดโขมอบชีส
เฮ้ยมีพิซซ่าสั่งมาจากอังกฤษด้วยเด้อ
มีพิซซ่าสั่งมาจากอังกฤษด้วยใช่ไหม
สอง ถาดถาดใหญ่
ใช่ไหม
ส่งถึงที่ด้วยเขาบอก
อือฮึ มานะคะ เปิดร้านอยู่นะคะวันนี้แต่อาจจะเงียบไปนิดนึง รีบขึ้นมาทำ
วันธรรมดาเนาะ
ใช่ใช่ ค่อนข้างที่จะเงียบกันอยู่ หน้าเน้นๆหน้าเน้นๆอันนี้ซีฟู้ดค็อกเทล
อุ้ยหน้าอะไรนะ
ซีฟู้ดค็อกเทลเครื่องก็จะเยอะๆอย่างนี้นะคะ
ขอบมันจะกรอบเนาะ
ใช่เราจะอบให้แบบกรอบๆอันนี้ก็ผักโขมอบชีสยั่วๆจ้า มานะคะมานะ
อ๋อมันน้ำมันอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง ไม่ค่อยชัดอีก เหลือให้เมียกินนะเด้ออีโพคอยเอ้ย พ่อกินบ่ห้องบ่ส่วนกินจนชีสติดปากแล้วนะ
อร่อยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ชีสมันยืดเลยนะ
มานะคะสนใจอย่าลืมสั่งกันเข้ามานะคะพิซซ่าหน้าแน่นๆของเรานะคะ ถาดที่คุณกี่กินเนี่ยไซส์89 บาทค่ะเป็นถาดกลาง
89แล้วเนี่ย
อันนี้ถาดกลางนะคะถาดกลางใหญ่มาก
อ๋อ 3 คนกินได้อยู่เนี่ย
ของเราจะมีเล็กกลางใหญ่นะคะ เล็กกลางใหญ่ไซส์เล็กสุดเนี่ยจะอยู่ที่59 บาทค่ะไซส์กลางจะอยู่ที่89นะคะส่วนไซส์ใหญ่ก็จะอยู่ที่159ค่ะเพิ่มชีสเพิ่มท็อปปิ้งนะคะ
มีโปรโมชั่นไหมช่วงนี้
สตาร์ทอยู่ที่20 บาทเลยค่ะ นี
โปรโม่ชั่นไหม
ผักโขมก็59 บาทนะคะ ผักโขมอบชีส มานะคะ ใครสนใจ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ พิซซ่ายั่วๆ by กกอกนะคะ by กาแฟกกอก มานะคะ มานะคะ เปิดร้านลูกค้าไม่มีก็ต้องทำกินเองนะคะ
มาต้องชิมเนาะต้องเช็ค
เนาะใช่
QC ตลอดนะ
มานะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องกาแฟกกอกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ